ไม่ใช่ว่าไม่หอบเนาะเพราะว่ามันอาศัยแรงที่ว่าจะต้องผลักตัวเองขึ้นเวลาเดินอะเออจากรถไฟแล้วก็เดินลงเดินขึ้น มันก็จะทำให้เราแบบว่าใช้พลังงานเยอะอยู่นะหน้าหนาวเนี่ย
อืม
แล้วนี่ก็เป็นที่เล่นของบ๊อบรันเนาะหรือโทบาเคิลให้เด็กๆ เขาจะมีตัวตุ๊กตุนตุ๊กตาเลยค่ะ เนี่ยเอาใจเด็กๆคุณหนูเลยค่ะ สนุกสนานค่ะล่ะ มันก็จะมีสนามให้เด็กได้เล่นสกีด้วยเนาะสนามของผู้ใหญ่ก็อยู่ด้านนู้น นู่นเลยค่ะ ที่มี กระเช้าอยู่ตรงนู้นเนาะหลายคนก็เตรียมตัวที่จะออก ออกวิ่งละนะ สวยเลยเหรอสวยสวยเลยโอ้พูดอะไรเนี่ย สวยเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่เลยนะคะ อัลมันฮูเบบานเนาะ มาตรงนี้ ค่า กระเช้าขึ้นมามี บัตรครึ่งราคาก็จะเสียคนละเจ็ดฟรังสวิสฟรังนะคะ ถ้าไม่มีก็เต็มราคาเลยค่ะ แต่ละคนโอ้โหหิมะ กำลังมองหาที่อยู่เนี่ย จะขอคุณมือคุณพิมพ์ให้ช่วยถ่ายว่า จะกระโดดตรงไหน เอาตรงไหนลง <laughs> ตรงไหนลงดี
ตรงต้นสน
โอเค เดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นเลย
ต้นสนสวยค่ะ <chuckles>
แดดบังหน้าคุณพิมพ์ เพราะแดดมาทางนี้เลย โอเคได้ได้ ได้ อ๋อเขายังชั่ว แล้วภูเขาข้างหลังเป็นภูเขามีชื่อเนาะคุณพิมพ์
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ ต้องให้ไกด์กิติมศักดิ์นะคะ ช่วยช่วยบอกหน่อยว่าชื่ออะไรบ้างเนาะ นี่
จำไม่ได้น่าจะมีเอ็กกี้ยุงเฟายก แล้วอีกอันหนึ่งมุนช์
มุนชใช่
ใช่ค่ะมุนช์
ต้องมีมุนช มุนชนี่ตรงกลางหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ
เนาะ เพราะว่า เราก็ไม่สันทัดนะคะ เกี่ยวกับภูมิศาสตร์ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เพราะว่า เดี๋ยวเราไปหาเอาเนาะว่าสามภูเขาตรงนี้ชื่ออะไรเนาะ
เปิด Google ก่อนค่ะ
อ่ะ
<chuckles>
ให้คุณพิมพ์หาทาง Google ก่อนเนาะ Choochoed ถ่าย ถ่ายไปก่อน เพราะอยากได้วิวแบบนี้มากเลย คนก็ขึ้นขึ้นลงลงเห็นไหมคะ เขาก็ขึ้นกันละ หิมะ คือมันได้เล่นหิมะกัน สะใจเลยค่ะ ที่เล่นหิมะของ คนที่เขาเล่นเก่งๆกันเนาะ เขาก็จะไปกันแป๊บเดียวค่ะ ภูเขาสามลูกนะขอติดชื่อไว้ก่อนนะคะ ต้องไปเปิด
ต้องไม่ต้องนี่เจอแล้ว
หาชื่อค่ะ ภูเขาสามลูกอ่าชื่อลูกแรกชื่ออะไรคะ
ขวาสุดยุงฟราว
ขวาสุดนี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขวาสุดนี่นะคะตรงนี้ยงฟราวตรงกลาง
มอนช์
มุนช์แล้ว
อีเกอร์
อีเกิลนะเป็นภูเขาที่ขึ้นชื่อสำหรับ คนที่มาเที่ยวเขตนี้เนาะ เขต คันโทแบนนะคะแถบนี้คือคันโทนแบนใหญ่ที่สุดของ รัฐสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ อ่าคราวนี้ต่อไปชูเชอจะได้จำได้แล้วค่ะ ยงฟาว
อือฮึ
มอนช์ เดี๋ยวคุณพิมพ์
ยุงฟาว
ยงฟาวมอนยอดแหลมเนี่ยเพราะว่าถ้าไปทางกรินเดลวายก็จะเห็นกรินเดลวายก็ทางเขตติดต่อทางนี้แล้วค่ะลงไปกระเช้าอีกด้านหนึ่งเนาะก็จะเห็นแล้วค่ะภูเขานี่ตั้งตระหง่านสวยมากเลยนี่ คนก็เล่นสกีไปแล้วไปตรงนู้นเนาะมัน มองไม่เห็นหน้า เพราะว่าแสงมันไม่มี แล้วก็ต้นสนทึบมากเนาะชูช่วยก็เลยว่า ต้องหาต้องหาแสงแดดค่ะพอพอเข้าแสงแดดแล้วร่าง ร่างกายเราจะอุ่น ซึ่งชูช่วยเองก็ จะต้องเหยาะวิ่งเหยาะวิ่งเอาค่ะให้ร่างกายมันเกิดการ เอ่อกระแทกมีความอุ่นเนาะเพราะไม่อย่างนั้นเรายืนอยู่ หรือเดินธรรมดาเนี่ย มันจะเย็นค่ะ อากาศมันสุดยอดมากข้างบนภูเขานี่เนาะชูเชิด จะให้ดูนะคะตรงนี้มาอยู่ หน้าหุบเขาแล้วค่ะแสงแดดเลิศมากสวยมาก ตามดูนะจ๊ะ
ขึ้นมาถึง ที่โทนเรียบร้อย เสียดายมากๆนะคะที่สกายวอล์กปิด ตั้งใจว่าจะพาเพื่อนไปชมภูเขาสกายวอล์ก
ชูเชิดขึ้นมาถึงข้างบนนะคะความสูง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด เมตรตรงนี้เนาะ ซึ่งก็ตรงนี้ก็จะต้องเดินโหสวยมากเลยค่ะคุณขา ดูท้องฟ้ามันเปิด ใช่ ท้องฟ้ามันเปิดแล้วก็มีทางเดินต้นสนขาวสวยมากเลยค่ะนักท่องเที่ยวก็มีมีหลายคนนะคะเข้ามาเล่นสกีมาเดินกันเนาะเจอก็ทักทายกันปุยขาวของหิมะประมาณนี้เลยค่ะ สวยจริงๆ คือเป็นสิ่งที่ชูเชอตั้งใจมาเลยค่ะว่า อยากมาหาหิมะเนาะเพราะเมืองเจนีวาที่ชูเชออยู่หิมะมันก็จะตก ตกไม่เยอะค่ะ นี่ค่ะ เลยเนาะ เราก็เลยว่า ต้องมาหาความสวยแบบนี้เลยค่ะ เพื่อจะทำ ช่อง YouTube ของ Choochoed เนาะ โอ้เริ่มเย็นค่ะ มือเริ่มเย็นหน้าตาแดงจะมือเย็น หูเย็น แก้มปากนะคะ เริ่ม เริ่มจะแห้งคือปากนี้เริ่มจะแห้งแล้วค่ะ เรานี่เห็นไหมคะเขากรีดหิมะขึ้นไปแล้วก็ประมาณนี้เลยค่ะ เลย เกือบถึงสะโพกของ เกือบถึงสะโพกของ Choochoed เลยเนาะ
เสียดายมากๆนะคะที่ว่าตอนที่
โอ้สวยนะคะ
กระเช้าที่เขาปิด
อืม Choochoed ก็ถือโอกาสทำคลิป YouTube ด้วยเนาะคุณพิมพ์ก็ถ่ายทอดสดให้เพื่อนๆทางฝั่งยุโรปหรือทางเมืองไทย
ถ่ายทำเสร็จแล้วถ่าย
ได้ดูได้ดูบรรยากาศของ พื้นที่ที่เรามาเดินกันนี่แหละค่ะ
เมื่อสักครู่เราก็ทานข้าวกันเรียบร้อยแล้วนะคะเรากินข้าว
นี่ เรา เรากินข้าวกันอย่างอร่อยอร่อย <laughs> เพราะข้างบนไม่มีกิน
ห่อข้าวมา
ค่ะ โอ้มือเริ่มชาชา
เล่น
อยากให้เห็นเยอะๆนะคะ เพราะว่า สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะดูกระเป๋าเหลืองนะคะ เพราะตรงนี้แสงมันน้อยเลยค่ะ
เบนวันนี้ไม่ได้มาค่ะหวานใจก็จะมายืนตรงนี้
อ่านี่ค่ะ
สวยค่ะ
นะ
สวยมากสวัสดีค่ะคุณสวัสดี
ค่ะนะคะจุ่มลงไป
หล่นแล้วค่ะ โอ้ ดีดีว่ามีกระเป๋าเหลืองช่วยหนุนเล่น
เออใช่เนาะมีกระเป๋าเหลืองดูดิ
เออเล่นหิมะเลยค่ะ
สุดยอดเลยขาจุ่มนะคะเขาบอกมาเดินเที่ยวเขาให้ระวังเหยียบไปเดินขอบๆนะคะจุ่มจุ่มลงไปหลายรอบแล้ว เอาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
โอ้ มาเป็นสัญลักษณ์ให้หน่อย
อันนี้คือรอยเท้าท่านได้แต่ใดมา
เอาเดินกลางแล้วค่ะ
I go in shore, then I take my stick here when it's going downhill, and I bring in and I go to side. You never thought that you can do this, Ollie, huh? No. When we were here in autumn, in April,
Yes, I
you never thought that you could do this.
Yeah.
You can do it. Sure.
ตรงนี้หน้าหาเล่นได้อยู่มันไม่ชัน
จ้ะ อู้แดดดีมากคุณ
อากาศดี
แดดดีมากข้างบนภูเขาดูสิคะท้องฟ้าอันนี้ เนาะแสงตะวัน ด้านนี้ แต่พอมาตรงนี้ แสงก็จะเริ่มเปลี่ยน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  อันนี้ขาขึ้นขาลงนะคะ Choochoed ขอนั่ง ทางนี้เพราะว่าจะเห็นวิวภูเขาสามลูกสวยมาก เออ ยอดสนหิมะปกคลุมสวยจริงๆค่ะ สวยจริง สวยจัง สวยจังสวิตเซอร์แลนด์ อืม
Ah, Scheisse, jetzt haben wir noch Pech. Im Fall. Siehst du den Zug stehen?
คุณคะอยากจะบอกนะคะว่าการมีน้องหมาในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย ค่าใช้จ่ายสูงนะคะ จะพาน้องหมา ออกเที่ยว น้องหมาก็ต้องเสียราคานี่แหละค่ะ บัตรเดินทาง ต่อวันนะคะสามสิบห้าฟรังเนาะ ก็คิดดูเอาว่าสามสิบห้าคูณเท่าไหร่ที่ที่เงินบาทไทยอ่ะ ไม่ใช่ถูกนะคะนี่คือการที่ว่าใครมีน้องหมาแล้วก็ไม่มีรถเนาะพาน้องหมาขึ้นรถไฟก็จะต้องเสียราคาเต็มนะถ้าตัวเล็กมีกระเป๋า หรือมีที่ใส่ ถือได้เนาะตัวเล็กนะคะ อันนั้นไม่เสียค่ะแต่ถ้าน้องหมาไม่ตัวใหญ่แล้วก็เสียกันทุกคนค่ะ ปูเสียทุกอย่างนะคะที่สวิตแต่ว่ามันก็เนาะ